สวัสดีตอนเช้าครับผมสวัสดีตอนเช้าวันที่ 11 นะครับวันนี้ และถังได้มาส่งนะครับ มันมาส่งแล้วนะครับก็เรียกว่าถังญี่ปุ่นนะครับสีฟ้ากับสีเทาถังญี่ปุ่นส่วนสีน้ำเงินเป็นถังธรรมดาที่ผมเอามาทำเตาต่อก้นพื้นบ้านเรานะสีฟ้าพวกสีอะไรนะ ส่วนถังฟ้ากับถังเทานี่ผมมาทำเตาเผาถ่าน ไบโอชาหรือเรียกว่าเตาเผาถ่าน ไร้ควันนะครับเตาเผาถ่านซูเปอร์ซันอะไรพวกนี้นะเตาเผาถ่านที่ได้น้ำส้มควันไม้หรือว่าไม่ได้น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็คือผมคัดสรรถังมาให้คุณราคาอย่างดีนะครับให้สมกับราคานะครับนี่ผมมาทำเตาเผาถ่านนะครับ มาทำเตาเผาถ่าน ส่วนลูกค้าอยากได้ถังญี่ปุ่นนะครับเฉพาะถังก็ขายนะแต่ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ฟังคลิปให้จบนะครับผมนะ ไม่เก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะขายถังเปล่านะแต่ส่วนเตาเผาถ่านนะก็คือเก็บเงินปลายทางอยู่แล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาครับ